ตี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะ มันก็คือการแข่งขันบอกไฟหมื่นนะครับผม แล้ววันนี้ผมปาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ตี้ห้วยลานครับ
ครับผม
เปิ้นมีก๋านแข่งขันบอกไฟหมื่น
ครับ เป๋นก๋านแข่งขันประเวณีนะครับ บวงสรวงขุนน้ำห้วยลานครับผม ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะหื้อไอ้คำอะขึ้นไปจี๊บอกไฟตวย
ตะกี้เนี่ยบ่ไปจี๊
ปี๋แล้วอะขึ้นไปแล้ว ปี๋นี้ต๋ามันขึ้นไป ปุ้งขึ้นไปบนปุ้นเลย เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นครับว่าจะเป๋นยังไง ไป นี่ก็จะเป๋นบรรยากาศก๋านแห่บอกไฟขึ้นไปจี๊นะครับ ระหว่างตางเปิ้นก็จะแห่บอกไฟกั๋นอย่างอี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปั่นยักษ์ทีมนี่มาจาก
บ้านน้อย
บ้านน้อยสันกำแพง อี่ป้อทำก๋านแข่งขันมาแล้วกี่ปี๋ละ
โอ้ ตั้งมาหมอยแล้ว ใจ้ก่ะ มาเด้อ มา
ทีมงานนี้ผมบอกเลยว่าตับแข็งไปแล้วหลายคนแล้วนะครับ เรื่องบอกไฟเนี่ยถือว่าตึงหุมตึงชอบ
ครับ
มันเป๋นประเพณี เป๋นฮีตเป๋นฮอยของ
บ้านเมืองเฮา
บ้านเมืองเฮา
พื้นเมืองล้านนา
เดี๋ยววันนี้เฮาจะมารอลุ้นกั๋นว่าทีมปั่นยักษ์เนี่ยจะได้แชมป์ไปก่อวันนี้
ครับ
ปั่นยักษ์ทีมนะครับผม ค่ายเทคโนสีดอนชัยนะครับผม
ครับผม
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบอกไฟหมื่น
บอกไฟหมื่นครับ ส่วนประกอบของมันก็จะมีตั๋วบอกไฟกับหาง
อันนี้คือสายชนวนของมัน
หลอดมัน หลอดมัน
หลอดมัน ไอ้ส่วนสำคัญมันอยู่ในนี้
มันก็จะมีดินประสิว
ดิน อันนี้คือส่วนตี้เฮาปั่นไว้
กันไฟ กันไฟ
ถ้าเฮาปล่อยอย่างเงี้ย หางไหม้หางงอได้
แม่นครับ แม่นครับ
เป๋นเคล็ดลับของแต่ละค่าย แต่ละค่ายก็จะบ่เหมือนกั๋น โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณนักๆ นะครับ ตี้หื้อความรู้กับเรานะครับ ท่านผู้ชมผ่อนี่ อันนี้คือเปิ้นจะใส่ไส้ครับ ใส่ไส้ชนวน นี่ครับ ปี๋ตี้แล้วมันละผมขึ้นคนเดียว ปี๋นี้ผมหื้อมันขึ้นไป บอกมอกมัน เดี๋ยวเฮามาถามมันว่า ความรู้สึกมันจะเป๋นอย่างใดตี้ก๋านตี้ไปจี๊บอกไฟอะ เออ เดี๋ยวเฮาไปถามมัน มันลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เป๋นยังไง
ฮะ
เป๋นยังไง
ฮะ
เป๋นยังไง
อะหยัง คิดว่าหยัง
เป๋นยังไงบ้าง
คันได คันไดขึ้นเนี่ย
โอ้ พอดีแล้ว ความรู้สึกบอกท่านผู้ชม มันเป๋นไงบ้าง
มันสะดุ้งครับ ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้นะครับเราอยู่กับกรรมการนะครับ
ครับ
กรรมการ ผู้ตรวจสอบนะครับ บอกไฟนะครับว่าจะอัวกอจะเป็นเล็กกออย่างกอต้องถามคณะกรรมการนะครับ
แม่นแม่นแม่น มันจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็น PVC เท่าอัน
อ๋อครับ
ครับบางคนเปิ้นอัวเล็กอัวอย่างแกมัน
นี่คือหน้าที่ของกรรมการ
ของไอ้เขาว่าบอกไฟ
ตรงตามคุณสมบัติก็
แม่นครับ
เดี๋ยวผมจะไปถามคณะกรรมการว่าเปิ้ลมีการฮื้อคะแนนอย่างไร
ครับ
278 คะแนน
นี่ก็จะเป็นการฮื้อคะแนนของคณะกรรมการนะครับ
เอา เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยหนึ่งเอาตั้งนี่เป็นหลักละ
ครับ เอาตั้งครับ
ตั้งนิ่ง สูง
ครับ
แต่ถ้าตั้งนิ่งสูงนี่จะได้เปรียบไอ้เราเนี่ยมันแข่งทั้งพอทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์
ครับ
ถ้าองค์รวมทั้งหมดมารวมกันได้เท่าไหร่เราจะคิดกันละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการแข่งบอกไฟนะครับเพื่อบวงสรวง
ขุนน้ำห้วยลานครับผม
เช็คไปเลยเนอะแหลมจ๋า
ถ้าใครว่างนะครับ ปีหน้าก็ขอเชิญมาแอวนะครับ
เช็คระบบอย่างขึ้น
ครับ
มีของกินของว่าง
แม่นครับ
มีดนตรีมีรำวงนะครับงานม่วนๆมาแอวมาม่วนกันได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ